แล้วลูกตัวนี้นั่นพี่น้องครับลูกน้อยนี้มันโหนะพี่น้องนะ บ้านของพี่น้องยกขี้ลานนะห้าสิบล้านพี่น้องคิดว่ามันอยู่ตลอดบ้านนั้น เราตาย จุดเราเจ็ดสิบปี ลูกเราลาไปอยู่ได้เจ็ดสิบปีแล้ว ล้านเราลาอยู่ได้เจ็ดสิบเอ็ดสามเจ็ดสิบเอ็ดสองร้อยว่าปี บ้านนั้นไม่รู้อย่างข้างเลยไม่บ้านติดฐานยกรอยล้านนะตอนนั้นฐานลงไปอยู่ในรูดินนู่นแล้ว โหครับพี่น้องครับ โหลูกนี้พังนี่ไม่นานแล้ว ผมเล่นะครับในประวัติศาสตร์ในหะดีษ ดุนยานี้ไม่นานเลยครับเพราะว่าตอนนี้นั้น การเตรียมพร้อมของการทำลายโลกดุนยานะครับลมที่อัลลอฮ์เตรียมไว้ ตอนนี้เกล็ดเคี้ยวอยู่ ภาษาอาหรับเรียกเรีย ลมนะเรียกเรีย มันปัดให้สุดฤทธิ์เลยครับ มันเตรียมอยู่ตอนนี้ นาดคือไฟ มันก็เตรียมตัวอยู่เหมือนกันรอคำสั่งอัลลอฮ์ว่าบิดเผาเบอร์ใดก็มันเผาจุดทันทีเลย ติดทันทีเลย อ่านั่นอางิน ลมเรียก นาดไฟ อัดดิน อัดนี่ก็เตรียมตัวพร้อมครับอัลลอฮ์สั่งให้แรงเบอร์เลยมันแรงต้นคอยดู ไม่มีแผ่นดินอยู่พอเราวันตึกชุกรอยรอยรอยชันนะพี่น้องครับลงนวลเมื่อกับเราเมื่อกับเราตัดบอลนั่นแหละต้นคอยเล่ ตึกชุ่งรอยชันเรายกโอ้ยบางประเทศนะใช่ไหมเขาทำเขาเตรียมเพื่อต้องการกัน อุบัติเหตุเกิดขึ้นยกบ้านในใต้ดินนะพี่น้องครับเขาทำเรือนได้จำใจทำเรือ ถึงเวลาอัลลอฮ์พี่น้องครับบุกเข้าที่ชุ่งอัลลอฮ์ทำไมลงนวลเบอร์ราบ แปลว่าเรือครับตอนนี้ข้าท่านเห็นทะเลในเฟซตอนนี้ยิงดูเนี่ยไกลเกียรติอัลลอฮ์แสดงให้เล่ประเทศนั้นประเทศนี้ทะเลดี อ่าทะเลดีมีคนทำนายว่าโลกนี้จะปอบไอ้นั้นไม่ปอบไอ้นี่อ่านั่นทะเลดีนะตัวนี้นะเล่เฟซเล่ไล่นะค่อนข้างที่สมัยก่อนมันจะมีเข้ามานี่วันนี้นะคือแสดงเลย กาบอกให้รู้ว่าหนึ่งเรียสี่สี่สี่คนนะสี่องค์หนึ่งเรียคือลมสองนาดคือไฟสามอัดคือดินสี่ มามาคือน้ำพี่น้องครับ บางมานั่นคือน้ำบางเรียนั่นคือลม บางอัดนั่นคือดิน บางนาดนั่นคือไฟ บ่าวของอัลลอฮ์พี่น้องครับพวกนี้ พวกนี้นั้นตอนนี้รอคำสั่งจากพระองค์อัลลอฮ์สั่งเบื่อได้มาถูทันทีเลยเพราะว่าลมวันนี้เอาให้สุด นะเอาให้สุดฤทธิ์ที่พระเจ้าสั่งมันปัดพี่น้องครับอารามูลูกดนยานี้ อย่าว่าแต่เตือนผู้เข้ากับปลิววอนเลยแหละ จำไว้พี่น้อง เรื่องจริงนะไม่ใช่พูดเล่นนะ อัลลอฮ์สั่งให้ลมพัดมันปัดชนิดที่เขาเรียกว่าผู้เข้าปลิววอนเลยพี่น้อง คิดได้ไหมสติปัญญาเชื่อได้ไหม ผู้เข้าลอยเมื่อเรา เมื่อเรากุนคุ้มกุนค้นไก่ แล้วก็เป่า ไปปลิววอนไปเลย นัดพี่น้องครับนั่นแรงลม ต่อไปแรงไฟพี่น้องครับอัลลอฮ์บอกว่ามึงแรงเต็มเทนะ ต่อไปแรงดิน มึงไว้ให้ชุดๆเลย ต่อไปแรงน้ำ ท่วมมาเลยพี่น้องครับ อันนั้นแหละจึงผมบอกพี่น้องว่าโลกนี้นั้นโหพี่น้องเออเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าตั้งความหวังในโลกดุนยานี้จึงไม่ได้มายังหาเวลาบางคน อัลลอฮุอักบัรตอมจีรวยตาหลอตาลุ่นหามายังไม่วักตูโหผ่อนไปเดียว อาซาดก็ไม่มักรีบก็ไม่นอนที่พุ่งเล่ทีวี โอ้โห พี่น้องเออพิษหรือถูกตัดที่ในดีหรอกแหละ ไม่ได้พี่น้องไม่ได้เลยอ่านกเว้นแต่พี่น้องผู้มีเกียรติท่านเตรียมให้พร้อม นะครับ พอเราไปอยู่โลกอีกโลกนึงนั้นพี่น้องผู้มีเกียรติต่อไปไม่โหเลยนะอัลลอฮ์สร้างเลยอัลลอฮ์ไม่โหนะ ลาตับนายานีฉันไม่ทำให้เสียหายฉันไม่โหอาบาดา ยุยุเลยสวรรค์และนรกเมื่อสั้นสร้างมาแล้วนั้นพี่น้องลูกหลานเออให้รู้ไว้ว่าแกสร้างเลยแกไม่โห แต่ดูเนี่ยนี่แกสร้างมาเผื่อโห วะลาตาบีดานีและอัลลอฮ์บอกว่าทั้งสองนี้นั้นไม่ใช่ ฟะอินนัลลอฮะตะอาลา คอละกอนญันนะตะวันนารอกับลัลคอลกีฮะ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้สร้างสวรรค์และสร้างนรกเป็นก่อนว่ามัคลุนี้เลยดู อืม โอ้แสดงว่าเบื้องต้นที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมัคลุนี้ตอนนั้นอัลลอฮ์สร้างสวรรค์นรกไว้แล้ว กับลัลคอลกี พี่น้องรู้ใช่ไหม ตามหลักการนะครับ วะคอละกอละฮะวะคอวะคอวะคอละกอละฮูมาวะคอละกอละฮูมา การที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างซ่องเมืองนี้สร้างซ่องโลกนี้นะเป็นแบบอาฮลัน สร้างเป็นบ้านครับ สร้างเป็นบ้านเป็นครัวเรือนเมื่อดูเนี่ยนี่ไง อ่าอัลลอฮ์สร้างเป็นเรือนเป็นบ้านเป็นบ้านเป็นบ้านถ้าคนรวยก็มีบ้านช่วยถ้าคนไม่รวยก็มีมีบ้านไม่ช่วยถ้าคนจนก็ต้องมีบ้าน ทรูไปเหมือนเหมือนกันเหมือนกันในดุนยา เหมือนกันพี่น้องครับวะคอลากอลาฮูมาการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างสวรรค์นรกนะอะฮลัน สร้างเป็นปโนะปโนะสร้างเป็นบ้านเป็นบ้านเป็นครัวเป็นครัว ในนรกก็เหมือนกันพี่น้องครับก็เป็นบ้านเป็นบ้านเป็นครัวเป็นครัวแต่นรกนั้นอุปกรณ์ที่ไปยกบ้านล้วนแล้วพี่น้องครับ ด้านปูกาไฟ ฝ้าผนังกาไฟ เพดานกาไฟ ไฟฟ้ากาไฟ น้ำกาไฟ พี่น้องลูกหลานชอบเล็กชอบนักชอบนะ คิดให้ดีลูกหลานเด้อ นะ ฟังให้ดี ในนรกก็ต้องมีบ้าน ในสวรรค์ก็ต้องมีบ้าน แต่บ้านในนรกนั้นนั้นตุงกลิ้งมันกาไฟด้านปูกาไฟแป้นเพินกาไฟฟ้าปานังกาไฟอาหารกาไฟน้ำกาไฟโอ้โหทานได้ไหมล่ะพี่น้องลูกหลานเนี่ยจึงว่าเราจำเป็นต้องคุยต้องแลงกันอยู่ตลอดเวลา ท่านผู้รู้ต้องแลงต้องบอกลูกหลานที่พอใจหรือไม่พอใจต้องบอกเพราะเรารักลูกรักหลานเรา ตัวเขามีแค้นตัวเรามีแค้นเมื่อเขาเจ็บเมื่อเขาเจ็บเมื่อเขาปวดอยู่ใดเราที่ไม่เจ็บไม่ปวดตัวเขามีตาตัวเขามีหูตัวเรามีตาตัวเรามีหู เมื่อเขาได้ดีอยู่ใจที่เราไม่ได้ดีเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเนี่ยจึงเราต้องหวังดีกันผมก็บอกพี่น้องด้วยความหวังดีขอให้ลูกลูกหลานพี่น้องทุกคนจง ฟังให้ดี